สำหรับวิธีการตรวจสอบแรงดันลมของยางรถนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะ ให้เราใช้เครื่องตัวนี้นะครับ โดยให้มากดที่รูปตัว R ด้านบนนะครับ เพื่อทำการเปิดเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนมาที่ พี เอส ไอ นะครับ กดที่รูปตัว R นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะ จะมาอยู่ที่ พี เอส ไอ แบบนี้นะครับ ก็ให้เรานำหัวจุกตรงนี้นะครับผมไปเสียบที่จุกลมได้เลยนะครับ ก็เปิดจุกลมออกมานะ แล้วก็เอาหัวนี้นะครับใส่ไปที่จุกลมได้เลยปุ๊บ แล้วก็ล็อกไว้ ซึ่งแรงดันตอนนี้นะครับอยู่ที่ สิบสามจุดห้า พี เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปอีก โดยวิธีการดูว่าแรงดันลมยางของเราเนี่ยควรจะต้องเติมแรงดันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ให้มาดูที่สวิงอาร์มก็ได้นะครับ ส่วนของเวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็มีข้อแนะนำเกี่ยวกับแรงดันลมยางอยู่นะครับ ความดันลมยางขณะยางเย็นนะครับ เมื่อมีผู้ซ้อนท้ายนะ ยางหน้านะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะ ส่วนยางหลังจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด พี เอส ไอ นะครับ และในกรณีที่ขับขี่คนเดียวนะครับ ยางหน้านะจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ ส่วนยางหลังก็จะอยู่ที่ สามสิบสาม พี เอส ไอ นะครับผม ทั้งนี้นะครับเราก็เลือกแรงดันที่เหมาะสมกับรถของเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเติมลมเข้าไปนะครับ แรงดันประมาณ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ เพราะว่าผมขับรถคนเดียวนะ แล้วก็ชอบนิ่มๆนะครับ สำหรับวิธีการเพิ่มแรงดันที่เครื่องตัวนี้นะครับ ก็ให้มากดรูปบวกนะครับ หรือว่ารูปลบนะ เพื่อเพิ่มแรงดันได้นะครับ พอเราตั้งค่าแรงดันเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดที่ไกได้เลยนะครับ แล้วก็รอให้เครื่องทำการเติมลมให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเครื่องเขาก็จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ได้แล้วนะครับ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับผม วิธีการตรวจสอบแรงดันลมก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องสูบลมแบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ